เรื่องราวนี้ เริ่มต้นขึ้นจากเหตุการณ์ธรรมดาธรรมดาอย่างการนัดไปช้อปปิ้งของสองพี่น้อง แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่เขย่าวขวัญฟิลิปปินส์ อะไรคือเบื้องหลังการหายตัวไปอย่างลึกลับของ Geneva Sarita Lopez ตัวเต็งเวทีนางงามและคู่หมั้นนักธุรกิจชาวอิสราเอลยิชชา Cohan และเหตุใดความขัดแย้งเรื่องที่ดินเพียงเล็กน้อยจึงนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่คาดฝันนี้ได้ มาร่วมกันไขปริศนาไปกับเราในคดีที่เต็มไปด้วยความลับและเงื่อนงำดำมืดนี้ และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้ มีการพูดถึงคดีฆาตกรรมและการสืบสวนอาชญากรรมซึ่งอาจจะมีรายละเอียดที่รุนแรงและละเอียดอ่อนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วันที่ 21 มิถุนายน ปี 2024 ที่ผ่านมา การนัดไปช้อปปิ้งที่ดูเหมือนจะธรรมดาระหว่างสองพี่น้อง กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญในฟิลิปปินส์ Geneva Sarita Lopez ผู้เข้าประกวดมิสฟิลิปปินส์ปัมปังกาปี 2024 ซึ่งเธอเป็นตัวเต็ง และยิชชา Cohan แฟนหนุ่มของเธอซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวอิสราเอล อยู่ๆพวกเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ข้อมูลสุดท้ายที่ครอบครัวได้รับจากเจนีวาคือข้อความยกเลิกนัด โดยอ้างว่าต้องไปประชุมด่วน แต่เบื้องหลังข้อความที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยนั้น คือแผนการนั้นโหดเหี้ยมที่วางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างละเอียด ความขัดแย้งเรื่องที่ดินที่ยังไม่คลี่คลาย อาจเป็นจุดเชื่อมโยงไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่คาดคิดนี้ เกิดอะไรขึ้นกับคู่รักคู่นี้ในวันนั้นกันแน่ใครอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปที่เต็มไปด้วยปริศนา และทำไมผู้หญิงสาวอนาคตไกลที่อยู่ห่างจากมงกุฎนางงามเพียงแค่เอื้อมกลับกลายเป็นเหยื่อในคดีสะเทือนขวัญเช่นนี้กัน ในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา ฟิลิปปินส์กลายเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนชาวอเมริกัน โดยเฉพาะในอาชีพ call center ค่าแรงที่สมเหตุสมผลความเชี่ยวชาญสูงและความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วของคนในท้องถิ่นเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฟิลิปปินส์เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักธุรกิจระหว่างประเทศ การเติบโตอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมนี้เลยเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนนับล้านในฟิลิปปินส์อย่างมาก โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการประเมินผลทางธุรกิจ พวกเขาได้รับค่าตอบแทนและสวัสดิการที่ดี เจนีวา ซาริตา Lopez เป็นหนึ่งในคนหนุ่มสาวที่ถูกดึงดูดด้วยโอกาสการเติบโตในอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพนี้ เธอเกิดในปี 1997 ที่ปัมปังกา ในครอบครัวธรรมดาธรรมดา เจนีวามีชีวิตที่ค่อนข้างส่วนตัวและไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องส่วนตัวมากนัก ข้อมูลด้านการศึกษาของเธอไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาอย่างกว้างขวาง แต่ตามแหล่งข่าวบางแห่ง หลังจากจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย เจนีวาก็เริ่มทำงานที่ Swag BPO ในตำแหน่งพนักงาน call center ด้วยความสามารถและความพยายามอย่างต่อเนื่อง เธอได้รับการเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว เป็นหัวหน้าทีมที่บริการทีมพนักงาน ข้อมูลยังไม่ชัดเจนว่าเธอเข้าร่วมการประกวดนางงามครั้งแรกเมื่อไหร่ แต่ในปี 2024 เธอตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อไล่ตามความฝันในการคว้ามงกุฎด้วยความงามที่โดดเด่นและสติปัญญาที่เฉียบแหลม เจนีวาเข้าร่วมการประกวดความงามหลายครั้ง ในเดือนพฤษภาคมปี 2023 เธอเป็นหนึ่งใน 17 ผู้เข้าร่วมแข่งขันในการประกวดมิสฟิลิปปินส์ปัมปังกา ที่นี่ เจนีวาทำคะแนนได้ดีมากในรอบการประกวดชุดราตรี ชุดว่ายน้ำ และการตอบคำถาม ความพยายามของเธอได้รับการยอมรับด้วยรางวัลพิเศษมากมาย เจนีวาเข้ารอบรองชนะเลิศอย่างยอดเยี่ยม แต่โชคก็ยังไม่เข้าข้างเธอ เมื่อเธอต้องหยุดอยู่แค่หน้าประตู 3 อันดับแรก เธอไม่ย่อท้อหลังความล้มเหลวครั้งแรก เจนีวายังคงสานต่อความฝันการเป็นนางงาม ในปี 2024 เธอลงทะเบียนเข้าร่วมการประกวดมิสฟิลิปปินส์ปัมปังกาอีกครั้ง ด้วยความตั้งใจที่จะคว้ามงกุฎมาให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น การสนับสนุนอย่างเต็มที่จากครอบครัว คือแรงผลักดันอันยิ่งใหญ่ที่ช่วยให้เจนีวาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง บนเส้นทางสู่การทำให้ความฝันของเธอนั้นเป็นจริง ไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจในอาชีพการงานเท่านั้น เจนีวายังมีชีวิตส่วนตัวที่สมบูรณ์แบบอีกด้วย ในวัย 26 ปี เธอได้หมั้นกับนักธุรกิจชาวอิสราเอล นั่นก็คือยิชชาร์ค Cohan วัย 36 ปี ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นใกล้ชิดและมั่นคงมากๆ อย่างไรก็ตาม ทั้งคู่ยังไม่มีแผนที่จะแต่งงาน เพราะว่าเจนีวาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับการประกวดมิสฟิลิปปินส์ปัมปังกา ซึ่งเธอเข้าร่วมในปี 2024 ในการให้สัมภาษณ์ พี่สาวของเจนีวาเปิดเผยว่าน้องสาวของเธอนั้น ทุ่มเทให้กับการประกวดนางงามเสมอ เจนีวามักจะตื่นเช้ามาก เพื่อฝึกซ้อมอย่างหนัก ฝึกฝนทักษะการเดินแบบ และฝึกซ้อมการตอบคำถามจนดึกดื่น แม้จะมีตารางงานที่แน่นเอียด เธอก็ไม่ลืมที่จะใช้เวลากับความเชื่อของเธอ เธอเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอยู่ประจำ และเป็นสมาชิกที่กระตือรือร้นในชุมชนศาสนา ตามคำบอกเล่าของพี่สาว เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน สองพี่น้องได้นัดกันไปซื้อของขวัญสำหรับงานเลี้ยงที่กำลังจะมาถึง แต่ในวันรุ่งขึ้น เจนีวาส่งข้อความยกเลิกนัดอย่างกระทันหัน โดยบอกว่ามีประชุมด่วน จนถึงวันที่ 12 มิถุนายน เธอไม่สามารถติดต่อกับน้องสาวได้ ตอนแรก พี่สาวก็ไม่ได้กังวลอะไรมากนัก โดยคิดว่าเจนีวาอาจจะกำลังยุ่งกับการเตรียมตัวสำหรับการประกวด แต่พอถึง 9 โมงเช้าของวันเดียวกัน ทางครอบครัวนั้นก็เริ่มกังวล ไม่มีใครสามารถติดต่อเจนีวาได้เลย และผู้จัดการของเธอก็ยืนยันว่า เจนีวาไม่ได้มาซ้อมรอบสุดท้าย และไม่ได้แจ้งเธอล่วงหน้าด้วย ซึ่งผิดวิสัยของเจนีวาอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าเธอเป็นคนละเอียดและมีวินัยมาก เธอมักจะตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ ครอบครัวพยายามติดต่อเธอทุกวิถีทาง ทั้งทางโทรศัพท์ ส่ง message ส่งข้อความทางโซเชียลมีเดีย แต่ก็ไม่มีการตอบรับใดๆ และความกังวลของพวกเขานั้นก็เพิ่มมากขึ้นไปอีก เมื่อไม่สามารถติดต่อกับยิชชาร์กคู่หมั้นของเจนีวาได้เช่นกัน เมื่อสถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้น ครอบครัว Lopez และ Cohan ได้แจ้งความกับตำรวจในทันที แม้หัวใจจะร้อนรุ่มและต้องผ่านคืนที่นอนไม่หลับด้วยความกังวล ทั้งสองครอบครัวไม่เพียงแต่พึ่งพาเจ้าหน้าที่เท่านั้น แต่ยังริเริ่มการค้นหาในหลายทิศทาง พวกเขาสร้างเพจ Facebook ขึ้นมาโดยเฉพาะ โพสต์รูปภาพของเจนีวาและยิชชาร์กพร้อมเสนอเงินรางวัลเริ่มต้น 100,000 เปโซ หลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นเป็น 250,000 เปโซ โดยพวกเขาหวังว่าอาจจะได้รับข้อมูลหรือว่าเบาะแสใดๆบ้าง หรือน้อยๆ ก็เกี่ยวกับที่อยู่ของทั้งคู่ก็ยังดี การหายตัวไปของพวกเขาครั้งนี้ สร้างความตกตะลึงให้กับสาธารณชนอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในชุมชนที่ติดตามการประกวดมิสฟิลิปปินส์ ผู้จัดงานก็ได้ออกมาแบ่งปันข้อมูลคดีบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียด้วย โดยเรียกร้องให้ชุมชนนั้นช่วยเหลือ บทความถูกแชร์ออกไปอย่างกว้างขวาง คดีนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในการสนทนา อย่างไรก็ตาม แม้จะได้รับความสนใจจากสาธารณชน คดีก็ยังไม่มีความคืบหน้า 2 สัปดาห์ผ่านไปโดยที่ไม่มีเบาะแสใดๆเกี่ยวกับเจนีวาและยิชชาร์กด้วยความสิ้นหวัง ทั้งสองครอบครัวจึงขอความช่วยเหลือจากสำนักงานสอบสวนแห่งชาติหรือว่า NBI ทั้งครอบครัวยืนยันว่าพวกเขาทั้งสองคนไม่เคยขัดแย้งหรือว่ามีเรื่องส่วนตัวกับใคร เจนีวาและยิชชาร์กดูเหมือนว่าจะไม่มีศัตรูเลยด้วยซ้ำ2 วันหลังจาก NBI เข้ามาเกี่ยวกับคดีนี้ จุดพลิกผันที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ข่าวการพบเหยื่อทั้งสองทำให้ครอบครัวรู้สึกท่วมท้นไปด้วยอารมณ์ที่ปะปนกัน แต่ความหวังก็แปรเปลี่ยนเป็นโศกนาฏกรรมอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขาได้รับข่าวร้าย เมื่อเจนีวาและยิชชาร์กนั้นเสียชีวิตแล้ว ร่างของพวกเขาอยู่ที่ห้องเก็บศพ แม้ว่าศพจะเริ่มเน่าเปื่อยไปแล้ว แต่ครอบครัวของพวกเขาก็ยังคงจำเจนีวาและยิชชาร์กได้จากเสื้อผ้าที่พวกเขาสวมใส่เมื่อวันออกจากบ้าน ศพถูกส่งไปยังสำนักงานนิติเวชเพื่อชันสูตรและระบุสาเหตุการเสียชีวิตในเวลาต่อมา และแล้วความเจ็บปวดจากการสูญเสียนั้นก็ได้แผ่ปกคลุมครอบครัวของทั้งสองคนรวมถึงคนใกล้ชิด แต่ความตกใจที่แท้จริงมาถึงเมื่อมีการเปิดเผยตัวตนของผู้ต้องสงสัยหลัก 2 วันหลังจากพบศพที่เมืองคาปัส รัฐมนตรีมหาดไทยและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้จัดการแถลงข่าวเพื่อเปิดเผยตัวตนของผู้ต้องสงสัย2คน นั่นก็คือไมเคิลแองเจโลกวานและโรมิโออาบูโซ ผู้บัญชาการตำรวจกล่าวว่าทั้งคู่เป็นอดีตตำรวจที่ถูกไล่ออกเนื่องจากมีความผิดฐานหนีราชการ เขายังยืนยันว่ากำลังตามล่าผู้ต้องสงสัยอีก5คนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมหลักฐานอย่างแข็งขัน ครอบครัว Lopez ได้จัดพิธีฌาปนกิจให้กับเจนีวา ข้างๆโกศของเธอนั้นคือสายสะพาย รองเท้า มงกุฎและแหวนมั่น ซึ่งเป็นของที่ระลึกที่เชื่อมโยงความฝันที่ยังไม่สมหวังของเจนีวา งานศพจัดขึ้นในบรรยากาศที่เศร้าโศก โดยมีญาติและเพื่อนฝูงจำนวนมากมาเข้าร่วม แม้จะเศร้าโศกเสียใจอย่างสุดซึ้ง ครอบครัว Lopez ก็ยังขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่พยายามค้นหาร่างของเจนีวาและยิชชาร์ก อย่างไรก็ตาม ตรงกันข้ามกับการยอมรับความสูญเสียที่ค่อยๆจางหายไปของครอบครัว Lopez ครอบครัว Cohan ยังคงไม่สามารถทำใจได้ พี่ชายของยิชชาร์กกล่าวว่า ครอบครัวนั้นจะนำศพของน้องชายกลับไปยังอิสราเอลเพื่อฝังตามธรรมเนียมและความเชื่อ กลับมาที่ขั้นตอนของการสอบสวน เมื่อถูกถามถึงสาเหตุที่นำไปสู่การฆาตกรรม พี่สาวของเจนีวาคาดเดาว่าแรงจูงใจอาจจะเกี่ยวข้องกับเงิน เพราะหนึ่งในแหล่งรายได้ของยิชชาร์กมาจากการปล่อยเงินกู้นอกระบบ และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ทำให้เกิดการคาดเดามากมาย แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากครอบครัว Lopez ค่อนข้างเก็บตัว ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่แท้จริงของคดีก็ยังคงมีจำกัด จนกระทั่งในวันที่ 15 ของเดือนถัดมา ม่านปริศนานั้นจึงค่อยๆเปิดออก ครอบครัว Lopez พร้อมกับหน่วยสืบสวนคดีอาญาของตำรวจแห่งชาติฟิลิปปินส์ได้ยื่นฟ้องผู้กระทำความผิดอย่างเป็นทางการ ในข้อหาฆาตกรรม2ข้อหา จากคำให้การของครอบครัวเหยื่อและพยาน เจ้าหน้าที่สามารถสร้างลำดับเหตุการณ์ของคดีได้ในระดับหนึ่ง ตามเอกสารในการสืบสวนเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน เจนีวายกเลิกนัดกับพี่สาวเพื่อไปพบกับไมเคิล ที่น่าสังเกตคือ 1 วันหลังจากข่าวการหายตัวไปแพร่กระจาย ผู้ต้องสงสัยซึ่งก็คือไมเคิลพยายามเบี่ยงเบนการสอบสวน โดยไปมอบตัวที่สถานีตำรวจด้วยตัวเอง เขาให้การอย่างมั่นอกมั่นใจว่า เขาได้พบกับเหยื่อที่ปั๊มน้ำมัน จากนั้นก็เดินทางไปที่ที่ดินแห่งหนึ่งในตาลัก อย่างไรก็ตาม หลังจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ ไมเคิลกลับบอกว่าพวกเขานั้นแยกทางกัน และเขาไม่รู้ว่าเจนีวาและยิชชาร์กไปไหน ในขณะที่ครอบครัวของเจนีวากำลังกังวลและค้นหาที่อยู่ของเธอและแฟนหนุ่ม คนขับรถคนหนึ่งได้พบรถยนต์คันหนึ่งกำลังลุกไหม้อยู่ห่างจากปั๊มน้ำมันที่ไมเคิลกล่าวอ้างไปประมาณ1 กิโลเมตร หลังจากที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเริ่มควบคุมเพลิงได้ พวกเขาก็พบเอกสาร รูปถ่ายและบัตร ATM ที่ไหม้เกรียมหลายชิ้น ซึ่งภายหลังได้รับการยืนยันว่าเป็นของเจนีวาและยิตชาร์ก จากคำให้การของไมเคิล ตำรวจได้ไปยังพื้นที่ที่เขาอ้างว่าเป็นจุดแยกทางสุดท้ายกับเหยื่อทั้งสอง และเนื่องจากพื้นที่นี้กว้างใหญ่มาก เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้โดรนในการสำรวจพื้นที่ทั้งหมด แต่ก็ยังไม่พบร่องรอยใดๆของเจนีวาและยิตชาร์ก ตำรวจกล่าวว่ากล้องวงจรปิดที่ปั๊มน้ำมันที่ไมเคิลอ้างนั้นเสีย ดังนั้นพวกเขาจึงขยายขอบเขตการสอบสวน ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดในสถานที่ต่างๆที่เหยื่อทั้งสองนั้นอาจจะผ่าน ภาพจากกล้องวงจรปิดนอกที่พักของเจนีวา แสดงให้เห็นว่าทั้งคู่ขับรถออกไปเพียงลำพัง เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน รถ SUV ของพวกเขาก็ถูกบันทึกภาพได้จากกล้องในพื้นที่ แต่หลังจากนั้นรถก็หายไปจากทุกเฟรมของกล้องในพื้นที่ทั้งหมด ไม่แน่ใจว่าตำรวจฟิลิปปินส์ใช้วิธีการตรวจสอบข้อมูลจากฐานโทรศัพท์มือถือเหมือนการสอบสวนทั่วไปในบางประเทศหรือไม่ แต่ตามรายงาน พยานสำคัญคนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งนำไปสู่จุดพลิกผันในคดี พยานคนนี้คือจุนจุน เขาทำงานเป็นช่างเครื่อง ในคำให้การที่ให้ไว้ภายใต้คำสาบาน จุนจุนกล่าวว่า เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน คนรู้จักคนหนึ่งมาหาเขาเพื่อขอให้ซ่อมรถให้ และโดยคิดว่าเขานั้นได้จ้างงานตนเอง จุนจุนจึงติดตามคนรู้จักคนนี้ไป เมื่อไปถึงที่นั่น เขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่ามีคนอื่นๆอีกหลายคนอยู่ที่นั่นด้วย หนึ่งในนั้นสั่งให้จุนขับรถสีขาว ตอนแรกเขาตกใจมาก เมื่อเห็นผู้หญิงที่นั่งเบาะผู้โดยสารและผู้ชายที่นั่งอยู่เบาะหลังนั้น พวกเขาเสียชีวิตแล้ว แต่เนื่องจากถูกข่มขู่และได้รับคำมั่นสัญญาว่าจะจ่ายเงิน 50,000 เปโซ จุนจึงถูกบังคับให้ทำตามคำขอของกลุ่มคนเหล่านี้ จุนสารภาพว่าศพของเหยื่อทั้งสองถูกฝังในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งมีหินกรวดเต็มไปหมดในเหมืองหิน ในตอนแรกกลุ่มคนเหล่านี้พูดกันว่า พวกเขาจะต้องใช้เครื่องจักรหนักในการขุดหลุมเพื่อให้มันลึกขึ้น แต่เนื่องจากมีเวลาจำกัด พวกเขาจึงต้องขุดด้วยมือของตัวเอง ทำให้หลุมศพนั้นค่อนข้างตื้น กลิ่นเน่าเหม็นจึงโชยขึ้นมาอย่างรุนแรงเมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ หลังจากการฝังศพเหยื่อทั้งสอง จุนก็ถูกบังคับให้จุดไฟเผารถ SUV ผลการชันสูตรพลิกศพพบว่าทั้งเจนีวาและยิตชาร์กเสียชีวิตจากการถูกยิง2นัด เจนีวาได้รับบาดเจ็บที่หน้าอกและต้นขา ในขณะที่ยิตชาร์กถูกยิงเข้าที่หน้าอกและซี่โครง จุนอธิบายว่า เขาตัดสินใจมามอบตัวกับตำรวจเพราะว่าเขาสำนึกผิด คำให้การของจุนเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยตำรวจเปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงของไมเคิล ผู้ที่เคยมามอบตัวและยืนยันว่าเขาเป็นเพียงคนกลางในการซื้อขายที่ดินของเหยื่อเพียงเท่านั้น แต่ที่จริงแล้วเขาคือผู้บงการเบื้องหลังการฆาตกรรมอันโหดเหี้ยมในครั้งนี้ การสอบสวนในเวลาต่อมาได้เปิดเผยแผนการที่วางแผนไว้อย่างละเอียดล่วงหน้า ตามที่เจ้าหน้าที่ระบุ ในปี 2021 ไมเคิลได้จำนองที่ดินแปลงหนึ่งกับเจนีวา ตอนแรกทุกอย่างก็เป็นปกติดี อย่างไรก็ตาม ต่อมาอดีตตำรวจคนนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามสัญญาที่ทำกันไว้ หากไมเคิลไม่สามารถชำระหนี้ได้ เจนีวาก็จะครอบครองที่ดินนั้นในฐานะหลักประกัน ทนายความของครอบครัว Lopez กล่าวว่า ด้วยความโลภอันไร้ขีดจำกัดและนิสัยที่โหดเหี้ยม ไมเคิลไม่ต้องการเสียที่ดินนั้นไป ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะลงมือสังหารเจนีวา เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2024 ไมเคิลติดต่อกับเจนีวา แกล้งทำเป็นว่ามีคนต้องการซื้อที่ดินที่กำลังจำนองอยู่ เนื่องจากธุรกรรมที่มีมูลค่าหลายล้านเปโซ ยิชชาร์กจึงไปกับคู่หมั้นของเขา ทั้งคู่ไม่คาดคิดเลยว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในกับดักมรณะที่ไมเคิลนั้นได้วางเอาไว้ หลังจากอดีตตำรวจทั้งสองถูกดำเนินคดี ผู้สมรู้ร่วมคิดที่เหลือก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่ละทิ้งการตามล่ากลุ่มคนที่เหลืออยู่นั้น และพวกเขาก็ทำตามสัญญา เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 2025 ซึ่งผ่านมาไม่นานนี้ ผู้ต้องสงสัย 4 รายถูกจับกุมที่ตาลัก เช่นเดียวกับไมเคิลและโรมิโอ คนเหล่านี้ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมทั้งหมด ตำรวจแห่งชาติฟิลิปปินส์พร้อมด้วยหน่วยสืบสวนคดีอาญาและตรวจหา CIDG ยังคงตามหาผู้ต้องสงสัยคนสุดท้าย พร้อมกับร่างสำนวนคดี เพื่อใช้ในการดำเนินคดีกับผู้ที่ถูกจับกุม เจ้าหน้าที่ยังเรียกร้องให้ผู้ต้องสงสัยที่เหลือนั้นเข้ามอบตัว พร้อมให้คำมั่นว่าพวกเขาจะให้ความยุติธรรม ครอบครัวของเจนีวาและยิชชาร์กยังคงติดตามคดีนี้ด้วยความเจ็บปวด หากครอบครัว Lopez ได้ส่งเจนีวาในพิธีฌาปนกิจที่เต็มไปด้วยน้ำตา ครอบครัวของ Cohan ก็ยังคงรอคอยการพิจารณาคดีให้เสร็จสิ้น ที่ซึ่งความจริงทั้งหมดนั้นจะถูกเปิดเผย คดีของเจนีวา ซาริต้า Lopez และยิชชาร์ก Cohan หญิงสาวผู้ทะเยอทะยาน นักธุรกิจต่างชาติที่มาฟิลิปปินส์เพื่อแสวงหาโอกาส ทั้งคู่นั้นกลับต้องแลกด้วยชีวิต คดีนี้ยังคงมีห่วงโซ่ที่ยังไม่ถูกปิด ผู้ต้องสงสัยที่ยังไม่ถูกจับกุม และคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด คุณผู้ชมคิดอย่างไรกับคดีนี้ อย่าลืมพิมพ์วิเคราะห์กันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ทางช่อง Redfile Podcast เราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดก็ตามนะครับ แอดมินขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้ทราบและเป็นกรณีศึกษา ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ